จ้า สวัสดีจ้ามื้อนี้ก็สิพามากิน ยำมาม่าเด้อจ้ายำมาม่า ใส่ปลาหมึก ใส่กุ้ง ใส่ลูกชิ้น ยำตามใจฉันค่ะ เพราะว่าฉันใส่หมดทุกอย่าง ใส่ทุกอย่างที่ขวางหน้าเลย เยอะ ยั่วๆกันเลยจ้ายั่วๆกันเลยจ้า ยำยำยำ ยำมาม่า
เนี่ย
ใส่น้ำปลาแดกเลยค่ะด้านนี้ยำมาม่า
ไปไปให้ประธานนั่ง
ยำมาม่าใส่น้ำปลาแดก
เอา
สูตรยำเห็ดเองจ้ะ
มึงกินบ่นี่
สูตรยำเห็ดเอง
กินว่าตักเอาตักเย็นของนี้มันบอกเนี่ยสูไม่สู
เออ
ลุกลุกลุก
มามาจ้ามามาแสบน้ำกันจ้ะ
ไม่พูดได้แสบมันดอกกินผู้เดียว
พริกไทยอ่อนจ้ะพริกไทยอ่อนกับมี บักแตงจ้ะ
เอามาเจียวเจียว
อืม
กินกินกิน
แคบหมูจ้ะแคบหมูกรอบๆทอดเองจ้ะทอดเอง มาเลยจ้ะเด้อ
มาครับ
มานั่งทางนี้กินบ้างแคบหมูจ้ะ มาเด้อจ้ะเด้อกุ้ง ตัวใหญ่ๆยั่วๆจ้ะ พริกไทยอ่อน แซ่บแล้ว อ่าข้างนี้
คานของกอง
ไม่ขออนุญาตใส่มือด้วยจ้ะ
ไก่
ปลาหมึกจ้ะ มาเด้อจ้ะเด้อมาแสบน้ำกันจ้ะ กุ้งตัวใหญ่ๆกันเลยจ้ะ
โอเค มันเอา จำจำเอาเรื่อง
อีคานของกอง
มันมาเห็น
มาเอาจานไปตักเอาเรื่อง
มาเห็น
ไปจานจานหายเรื่อง
อยากตัดกอง
ครับหมูก็มีนะจ๊ะกรอบกรอบ
ใจมันยัง เอา ผมต้องหาว่าผมเอา เอาเอา ไปเอาช้อนจานมาไปตั้งหายไป ไป มาปทุ่ม
มันนี่บ่ได้ทอดใบบักหวด มันก็สิตกก็เลยบ่ได้ทอดใบบักหวดจ้ะ กินกับใบทอดใบบักหวดแซ่บจ้ะ
เฮ้ยมา เนี่ยไปให้มันกินน้ำเดียวไปเขากล่อง ไปเขาผู้เดียวจอง เผ็ดเผ็ดเลยวะ ครับเดี๋ยวเรื่องมัน
เขากล่องก็ไม่เป็นไร
อืมคือปาก
หืม
อย่างนี้เสียงเจ้า
อืม
เฮ้ย
มันนี่กินนำกันหลายคนจ้ะเอาเลยไม่เสียงแจก อืม
มีกันบ้านบ่มั้ง อุ้ยแดน
พ่อจะไปยังวันนี้
มาม่าไปใส่เบิด ใส่บักพริกหลายโพดเผ็ดเผ็ดจ้ะ ยำเผ็ด
พอดีก็มาด้วย
ยำแบบฝ่าวๆเลยจ้ะมื้อนี้ ลืมใส่หอยข้าวโพด เดี๋ยวมื้อหน้าสิมาลงให้เบิ่งใหม่จ้ะ
นี่คือกุ้ง กินเลน
เหมือนเจ้าเลยเหรอ
ครับ ไม่ใช่เดี๋ยว
เดี๋ยว
ฟ้าฮ้องแล้วพี่น้อง ฝนสิตกแล้วจักหน่อยนี่ แหล่มาหมดเหรอ แซ่บครับพี่น้อง อืมข้าวตัวใหญ่ๆหวานหวาน มาเด้อมาเด้อจ้ะ ทั้งแซ่บทั้งเผ็ด ต้องกินหมากกระถิน มันไม่ค่ะ
อืม
คนปอกให้กิน
มีผู้หนึ่ง น่ะ
ส่ำนี้ก่อนเนาะจ้ะเนาะ แล้วมื้ออื่นสิมาลงให้เบิ่งใหม่จ้ะ อย่าลืม
กินเบิ้ง ยังแหบ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ในเด้อจ้ะเด้อเดี๋ยวมื้ออื่นสิมาลงคลิปเฮ็ดข้าวปุ้นให้เบิ่งจ้ะ
กดไลค์
สวัสดีจ้ะ
กดแชร์กดหัวใจไข่